อ่ะยกก็ขอสวัสดีชาวเว็บไซต์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนาะเราเนี่ยมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox เองเนาะกันอย่างใน map ใหม่ในตอนนี้เลย เป็น map แนวสไตล์วันพีซซึ่ง map นี้เขามีชื่อว่า Fruit Warriors นั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยเนาะ
อะฮะ เอ๊ย
อ่าใช่แล้วก็มาอยู่กันใน Time Map Fruit Warriors กันซึ่ง map นี้เพิ่งเปิดตัวได้เมื่อไม่นานมานี้แล้วคนเล่นเป็นหลักเกือบหมื่นแต่หลักหมื่นไปแล้วเมื่อวานในตอนนี้ก็ประมาณ หกพันนะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากๆ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูเลยสำหรับทาง map นี้นะ บอกไว้ก่อนเป็น map แนวสไตล์ One Piece เลยก็ไม่ได้รีวิวแนวนี้นานแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยดีกว่าว่าวิธีการเล่น map นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ แต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีเสียงแทรกเป็นบางช่วงเนาะเพราะว่าเหมือนข้างนอกเขาจะมีงานอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็เลยอาจจะแทรกเข้ามาในคลิปได้ก็ขออภัยเอาไว้ด้วยละกันนะโอเคก็มาเดี๋ยวเรามาเริ่มประเดิมในส่วนของตัวระบบ จี ยู ไอ กันก่อนเลยเนาะอันแรกเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาบอกระบบวิธีการเล่นก่อนตัวไอ้เจ้าตัวปุ่ม Control เนี่ยจะเป็นการวิ่งนะมีกดตรง Shift เป็น Shift Lock นั่นเองตัว Q เนี่ยเป็นการ Dash อ่ะแล้วก็ตรงระบบ จี ยู ไอ นะคะตรงทางด้านฝั่งซ้ายล่างจะมีเป็นค่าเงิน ที เอส แล้วก็ บี เอส ซึ่ง บี เอส เนี่ยน่าจะเป็น Berry ที เอส อันนี้ไม่รู้นะ Bag มีกระเป๋าซึ่งจะทำการเก็บไอเทมหรือว่าผลปีศาจได้นั่นเองแล้วก็จะมี Setting ซึ่งเราขอปรับเป็น Low Graphic ละกันเพราะว่ามันทำให้คอมเรามันเล่นได้ไหลลื่นดีกว่าเดิมนะถ้าภาพเนี่ยใครที่มีคอมแรงๆก็สามารถปรับได้ปกติเพราะว่าภาพเขาสวยจริง Music ก็อ่ะปิดไปด้วยละกัน Toggle พี วี พี สามารถปิดได้นะแล้วก็โค้ดเดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดช่วงท้ายคลิปหนึ่งโค้ดละกันโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบ Setting Shop เนี่ยก็จะมีราคาอยู่สองเกมราคาอยู่เอ่อเขาเรียกว่าสอง Product หรือสินค้าอยู่สองอันนั่นเองก็คือที่เก็บผลปีศาจหนึ่งช่องแล้วก็ในส่วนของการสุ่มเผ่าซึ่งเราสามารถสุ่มเผ่าได้นะคะทุกคนซึ่งเข้ามาเนี่ยก็เหมือนจะทำการสุ่มให้แบบอัตโนมัติเราเนี่ยน่าจะเป็นเผ่า Fishman นะที่มีครีบข้างหลังแล้วก็จะมีเป็นพวก Skypiea Mink Fishman แล้วก็มนุษย์ที่เราจะสามารถสุ่มได้นั่นเองอ่ะแล้วก็อีกอย่างในระบบเกมนี้สามารถส่ง gift ให้กับผู้เล่นคนอื่นได้อีกด้วยนอกจากนั้นก็จะมีเป็นพวก game pass Berry อ๋อเขาเรียกว่าค่าเงินตรงนี้เป็นโทเค็นเป็นเพชรนะแล้วก็คูณสองคูณสองอะไรอย่างนี้นั่นเองเออก็สามารถซื้อได้ต่อไปเป็นการอัพ stat ซึ่ง stat เนี่ยจะทำการอัพให้อัตโนมัติถ้าเราไปฟาร์มเองมันก็จะทำการบวกไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็อันนี้เป็นระบบ Alice ผู้เล่นได้นะคะแบบก็จะมีตามนี้มีระบบ guideline ซึ่งมันเป็นอะไรที่ถือว่าดีมากๆ Rookie Town อันนี้คือเป็นตรงเกาะเริ่มต้นเนาะ Orange Town Jungle Snow Island Desert Island แล้วก็เกาะสุดท้ายก็คือ Sky Island ในตอนนี้นั่นเองอันนี้เป็นเกาะสุดท้ายที่อัปเดตมาในล่าสุดแล้วก็จะมีเป็นแถบสีเขียวคือเลือดสีฟ้าคือ Stamina นะคะมาเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการเล่นกันก่อนในส่วนของตรงทางด้านหน้าตัวเกมเนี่ยใครที่เล่นบน พี ซี หรือว่าบนมือถือสามารถเล่นแบบนี้ได้นะซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยสำหรับผู้เล่นคนไหนที่อยู่ในการเล่นที่เล่นบนมือถือหรือโทรศัพท์นั่นเองในส่วนของบอสมีระบบบอสด้วยนะคะแบบนี้จะทำการ spawn ทุกๆ กี่นาทีอันนี้ไม่ชัวร์แต่ทำการจะหายไปเนี่ยทุกๆ สิบ นาทีนั่นเองในส่วนของผลผลปีศาจนะค่อนข้างจะยังไม่ได้มีเยอะมาก แต่ก็ค่อนข้างมีเยอะอยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นผลล่องหนนะคะ ผลคิโลนะคะ เป็นระดับ common ทั้ง สองผล ผล uncommon มีอยู่สามนะคะก็คือผลระเบิด ผล chop แล้วก็ผลเพชร diamond เอง ผลแรกมีผลเดียวคือผล smoke แล้วก็ระดับ epic มีอยู่ สอง ผลนั่นก็คือผลแมกมาแล้วก็ผลไฟ ส่วนผลสุดท้ายที่หายากที่สุดในตอนนี้ก็คือผลแสงนั่นเองฮะ มาเดี๋ยวเรามาลองดูซิ อันนี้จะเป็น Fruit Merchant คิดว่าน่าจะเป็นที่สุ่มผลปีศาจเนาะเดี๋ยวลองดูซิเอ่อ random fruit ผลปีศาจจะใช้เงิน หรือจะใช้ในส่วนของโทเค็นสองโทเค็นใช้เงิน สองหมื่นห้าพัน ในการสุ่ม ซึ่งตอนนี้คือเรายังไม่มีเนาะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูสำรวจ เอ็น พี ซี ก่อน อันนี้จะมี Blacksmith นะคะ ก็คือเป็นคนขายอาวุธนั่นเอง อันนี้ราคาคาตานะราคาอยู่ที่ ห้าพัน โอเคเหมือนจะมีอันเดียวซะด้วยนะ เดี๋ยวเราคุยกับ Blacksmith ดูซิ Best Blacksmith on the sea the man proclaimed proudly โอเค I forgot the sharpest and strongest sword in all the land. Have a look at my table and take your pick. โอเค อันนี้ก็จะเป็นดาบที่คุณ Blacksmith เขาเป็นคนสร้างขึ้นมานะ โอเค อุ้ย มันมีหีบให้เปิดด้วยโอ้โอ้ยได้เงินมาง่ายอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะเออเอาเรื่องสิ อันนี้ก็จะมีเป็นค่าหุงค่าหัว เหมือนจะมีการล่าค่าหัวด้วย bounty มีจริงๆด้วย มาเปิดเช็คก่อนก็จะไปฟาร์ม นี่ได้เงิน โอ้โห เป็นพัน เอาเรื่อง อันนี้คืออะไรอะ You won't believe what I saw yesterday. นายไม่อยากเชื่อแน่ๆว่าเมื่อวานฉันเห็นอะไรมา เจอแล้ว ฉันเห็นผู้ชายที่อยู่บนเนินเขา enhancing his body with haki ที่โดนเคลือบไปด้วยฮาคิอย่างนั้นหรือ โอ้ ฉันรู้สึกตื่นเต้นจังถ้าฉันทำได้แบบนั้นบ้าง แสดงว่าระบบตรงนี้มีระบบการทำฮาคิด้วยนะโอ้เอาเรื่อง เอาเรื่อง เดี๋ยวเปิดหีบก่อน มีมาแล้ว อันนี้เป็นในส่วนของการ อันนี้คือเขาตีอะไรอะตีตีคนที่อยู่เฉยๆเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง quest รับก่อน Select your quest Bandit มีอยู่สอง quest สามารถรับได้ในตัวเดียวก็คือ quest Bandit level หนึ่ง แล้วก็ Bandit หัวหน้า level สิบห้า นั่นเองแต่เราจะเอาเป็น quest Bandit level หนึ่ง ไปละกันเนาะไหนดูซิก็คือ Bandit quest ทำการกำจัด ห้า คนได้เงิน ห้าร้อย เบลีแต่ว่าถ้าหา chest มันเหมือนจะง่ายกว่าแล้วเนี่ย มีหมัดมาให้อันนึงนะคะ ก็จะมีการ Mastery หนึ่งตอนนี้ ถ้าฟาร์มไปเรื่อยๆจนถึง unlock Mastery สิบห้า ก็น่าจะปลดล็อก skill ตีก่อน นี่อู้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 เดี๋ยวเดี๋ยวอู้แรงแรงโอ้ย โอ้ man level up โคตรเร็วขอตีหน่อยนะครับ อย่าอย่าเพิ่งตาย จะตายแล้ว โอ้ย ตัว F ตัว F ป้องกันไม่ได้ด้วย ใช่ไหมตัว F มันปกป้องกันไม่ได้เออตัวแตกอุ้ยแต่ค่า mastery กับ stat ของเรานี่คืออัพเร็วมากอะแป๊บเดียวเท่านั้นเองมาดีดิได้ข่าวว่าตีตกไม่เรา mastery สูงแล้วนะเฮ้ย โอเค stamina เพิ่มขึ้น ขอตีหน่อยนะคะเขาน่าจะเป็นคนเลเวลสูงแล้วแหละตอนนี้ โอ้โห ดูดิค่าหัวเป็นแสนนะทุกคน พระเจ้า นี่ นี่ เออ เรียบร้อย quest สำเร็จ มีเงินอยู่ห้าพันแล้วอะเอ้ย แป๊บเดียวเท่านั้นเอง แล้วเราไปลองดูตรงอื่นกันบ้าง อันนี้เป็นอะไรเนี่ยอุ้ย combat teacher เดี๋ยวเราไปลองคุยกับอาจารย์สอน combat หรอ เฮ้ย ต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับ combat ในราคาหนึ่งหมื่นหรือเปล่า ขอโทษทีฮะอาจารย์ ไม่มีตังค์แล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราไปลองสำรวจซิมี chest แถวนี้ไหม ไม่มี เอ้ย มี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 ลองเปิดดูนี้มันมีโอกาสสุ่มได้โทเค็นบ้างไหมเนี่ย อันนี้ไม่ชัวร์นะ เงินพันสามเจ็ดสิบสองโอ้ได้เงินมาเยอะอยู่ แล้วคนนี้คือใครเอ่ย เออ The fruit merchant is a fraud. His devil fruits are all of poor quality คือเหมือน เอ็น พี ซี คนนี้เขาจะบอกว่าคนที่ดูแลพวกการสุ่มผลปีศาจเนี่ยจะโกงนะ ในส่วนของผลปีศาจของเขาเนี่ยค่อนข้างมีคุณภาพที่ค่อนข้างแย่มากๆ หรือว่าคุณภาพไม่ดีอะไรแบบนั้นนะ ฉันได้ยินมาว่าคนที่ดูแลผลปีศาจเนี่ยอยู่ที่ Snow Island น่ะเขาเหมือนจะมีผลปีศาจที่ดีกว่านี้ อ้าวแสดงว่าตรงนี้เขาโกงอย่างนั้นหรือ I'm a set sell there ฉันจะไปที่นู่น โอเค ที่ Snow Island ใช่ไหมไม่รู้ว่า Snow Island ราคามันจะมันจะแพงหรือว่าพอๆกับคนนี้หรือเปล่า แต่ถ้าเขาตามที่เขาบอกคือตรงนี้เหมือนจะโกงใช่ไหมฉ้อโกง ไม่รู้ว่าจริงไหม เดี๋ยวเราต้องไปลองที่ Snow Island กันไปเดี๋ยวเราไปลองสำรวจ map กันบ้างดีกว่านะคะทุกคน เราสามารถเก็บโปะได้ใช่ไหมเออแต่อีแต่เราเป็นฝั่ง Fishman นี่ว่ายน้ำโคตรเร็ว เดี๋ยวแป๊บนึง map ก่อนไปที่ Snow Island อยู่ทางนู้น โอ้ย กดทีมันมีลูกศรชี้ให้อุ้ยโคตรแจ่มไปเดี๋ยวเราไปลองฝั่งนู้นดูเราเป็นเผ่าอันนี้นะคะ Fishman น่าจะว่ายน้ำเร็วขึ้น มีกฎอะไรบ้างไหมเนี่ย ไม่มี ต้องว่ายอย่างเดียวพระเจ้าไปเดี๋ยวเราไปลองดูฝั่งนู้นกันบ้างดีกว่า Snow Island ดูซิว่าตรงเกาะนู้นเขาจะมีการขาย Fruit Merchant เนี่ย คนที่ดูแลผลปีศาจเนี่ยเขาขายดีจริงหรือเปล่า คนพากย์จะดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่า
여섯 시간 삼십 분 후.
ไม่รู้ว่าบรรยากาศแบบตรงนี้มันเป็นยังไง แต่มีคนอันนี้จริงๆ Fruit Merchant คุยกับคนนี้ดูซิ สงสัยไง stage สองจะอ๋อ คือว่าราคามัน เอ้ยทำไมเรามี บี เอส ถึงพันสองแล้วเนี่ย คือไอ้ส่วนของการสุ่มมาจากตอนแรกน่ะความคิดเรานะคะ คือคิดว่าเออราคามันคงถูกลงหรือว่าอะไรยังไง แต่ไม่ใช่ คิดว่านะคะ จากตรง stage แรกมันจะมีอยู่สอง stage ก็คือตรงนี้ stage ที่สองและโซนตรงนู้นเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ผล common หรือว่าเป็นพวกผลที่หาง่ายๆเนี่ยค่อนข้างได้ง่ายกว่า แต่ว่าถ้ามาคุยตรง stage ที่มันค่อนข้างเยอะขึ้นเรื่อยๆมันก็จะใช้ค่าเงินหรือว่าโทเค็นเยอะขึ้นอย่างเช่นตรง stage สองจะใช้เงินอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น กับแปดโทเค็นนะคะ ก็คิดว่าจะมีโอกาสได้ไอ้เจ้าตัวผลระดับ Epic หรือ Legendary เนี่ยมายิ่งขึ้นนะ เออ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ จะได้ไม่ต้องไปสุ่มดวงเกลือตรงจุดเดียว ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มดี แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นขายอาวุธเชดด้วยนะ ตรงนี้มีอะไรไหม ตรงนี้มีหีบไหมฮะไม่มี โอเค อันนี้จะเป็นตรงโซน Snow Island ก่อน อันนี้เป็นโซนที่ต้องเลเวลประมาณเท่าไหร่ เลเวลสองร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบเนี่ย แนะนำที่ว่าเขาให้มาฟาร์มตรงนี้ แต่ที่เรามาเรามาเพื่อดู Fruit Merchant เฉยๆ ไหนๆก็มาแล้วอะอยากจะได้หีบสักกล่อง เหมือนจะมีมีพูดปุ๊บก็มีเลย ลองเปิดดูดีได้เงินเยอะขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า พันแปดได้พอๆกับเมื่อกี้เลยฮะ เอาแล้วเจอหีบอีกหนึ่ง เปิดดู ชึบนี่หมื่นหนึ่งเรียบร้อย ถ้าเป็นโซนจุดดูเขาบอกว่าสองหมื่นห้าใช่ไหมกับในส่วนของเหรียญอีกสองโทเค็นเหรออูก็น่าสนใจดี แต่ขอลองใส่โค้ดดูกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแจกโค้ดแบบเร็วหน่อยนะในวันนี้อยากรู้ว่าจะได้เป็นโทเค็นหรือว่าเงินมาหรือเปล่า ถ้าได้ก็คือจะรีบไปสุ่มเลย มาเดี๋ยวเรามาลองใส่โค้ดกันวิธีการใส่โค้ดเหมือนจะให้มาที่ setting ตรงนี้ แล้วมันจะมีที่ช่องให้ใส่โค้ดอยู่ ซึ่งโค้ดในตอนนี้เนี่ยของเขาเหมือนจะมีแค่โค้ดเดียวเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือโค้ดที่มีชื่อว่า Release นั่นเอง ซึ่งไม่ชัวร์ว่าจะได้อะไรนะ เดี๋ยวเรามากด redeem ดู นั่นมาเป็น five token ว้าว ก็คือสามารถไปกดติดตามทาง fruit underscore warriors ได้นะคะ ที่น่าจะเป็นทาง Twitter น่าจะไปดูพวกโครงโค้ดอื่นๆได้ แต่เราไปลองสุ่มสักครั้งแรกในชีวิตดูดีกว่าอยากรีวิวผลปีศาจแบบนี้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ มา อันนี้คือเราอยู่ตรงโซนเกาะแรกก่อน มาขอลองสุ่มเลยนะ stage แรกใช้ค่าโทเค็นน้อยนะสองแสนไอ้สองหมื่นห้าหรือสองโทเค็นไปเดี๋ยวเรามาสุ่มรอบหนึ่งจะมีการสุ่มแบบนี้ Fruit Rolls นะคะ อ๋อ คืออย่างนี้ค่ะ คือตรงโซน stage แรกเนี่ย ในการสุ่มผลปีศาจจะไม่มีโอกาสได้ Epic Legend หรือ Mythical เลยนะ เพราะว่าตรงนี้เป็นโซน stage แรกไง มันจะใช้ค่าโทเค็นกับเงินเนี่ยค่อนข้างน้อย แต่มันจะมีโอกาสไม่ได้เลยนะคะ ส่วนใหญ่จะได้เป็นพวก Common Uncommon Rare แล้วก็ Epic แล้วก็ระดับเบลีกับโทเค็นเนี่ยก็แตกต่างกันไปอีกด้วยอย่างเช่น Common นะคะ เห็นไหมสองค่าเนี่ยมันต่างกัน Common เนี่ยมันจะมีโอกาสได้น้อยกว่านะฝั่งโทเค็นแต่ว่าถ้าฝั่งเบลีคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว แล้วก็ระดับอื่นๆคือ โอ้โห ได้ยากมาก ถ้าสมมติได้เงินเบลีในโซนแรก งั้นไม่เอาไอ้เจ้าตัวโทเค็นไปสุ่มโซนเมื่อกี้ไม่ดีกว่าหรอใช่ไหมเออแต่ไม่เป็นไร ไหนๆก็สุ่มให้ทุกคนที่ดูอยากจะรีวิวผลปีศาจแบบรวดเร็วงั้นเดี๋ยวขอลองสุ่มเลยละกันสองโทเค็นอืม ห้าสิบสี่สิบฉันอยากได้ common อย่างนั้นเหรอเนี่ย Invisible Fruit หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวสุ่มอีกรอบนึงละกัน เพื่อคุณผู้ชม อ่ะ ลองดูลองดู สุ่มแบบอีกรอบนึง ขอให้ได้เป็น uncommon เถอะ เฮ้ย เอ้ยแลได้อยู่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ผลควันมา ว้าว โอเค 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 ได้อยู่ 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 You have a devil fruit what do you want to do with it อ๋อ store หรือเก็บได้เหรอ store ได้ใช่ปะอ๋อ เก็บได้ เก็บได้ ต้องมากดตรงนี้โอ้ยแจม แต่เราจะกินอะ อีคิวเอามา เอาไอ้ผล invisible fruit เก็บละกัน เก็บเอาไว้ก่อน เผื่อเกิดปัญหาอะไรขึ้น จะได้มีสำรองไว้ โอเค มากิน smoke fruit ดีกว่า ผลควันดูซิว่าเป็นยังไงนะ drop eat eat นี่แหละ มี smoke fruit eaten มีอยู่ประมาณ สาม skill ส่วนนอกนั้นคือต้องปลดล็อกค่า master ที่ สามสิบห้า กับ หกสิบ ตอนนี้คือจะมีเป็น skill แทรกก่อนคือ Smoke Punch เดี๋ยวลองรับ quest ก่อน มา accept มาเลย ขอลองดู skill หน่อยนะ skill Z Oh my gosh โอเค อึ๊บเหมือนจะต้องใช้สลับการระวังหมัดกับไอ้เจ้าตัวผลปีศาจนะคะ ลองดูแป๊บนึง insufficient amount อ๋อในการใช้ผลปีศาจคือจะใช้ stamina ตรงทางด้านฝั่งล่างเห็นไหม มันสูญเสียค่า stamina ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ ลองดูเออเอ้ย แจมว่า แจมเกิน แจมเกิน oh my goodness มานี่เลย มีแค่แกตัวเดียวโอ้โหไม่คุ้ม ไม่คุ้มเลย มานี่ มาให้หมด มาให้หมด ขอสลับ ชึบ skill Z อืมโคตรโอ้โหแอนิเมชันคือดีมากอะสุดจัด นี่ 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 เรียบร้อยเฮ้ยแบบดีมากค่ะทุกคน แบบโคตรคุณภาพเลยใครที่อยากจะมาลองเล่นนะ map ใหม่ก็สามารถมาเล่นกันได้สำหรับทาง map Fruit Warrior ส่วนสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อน เอาไว้เจอกันนะคะในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม